น่าตื่นเต้นและน่ากังวลใจจริงๆ เขื่อนภูมิพลใกล้จะเต็มแล้ว และเรากำลังจะเห็นการระบายน้ำออกในปริมาณมาก นี่คือสิ่งที่ทุกคนควรรู้เพื่อเตรียมตัวกับสถานการณ์น้ำที่กำลังเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนอื่นมาดูข้อมูลล่าสุดกันก่อนดีกว่าเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวได้รายงานสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนภูมิพล ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดตาก ลิงก์ Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เก ที บู บี บารัง question mark ซี เอฟ ศูนย์ ส เจ ห้า อ ไมซุหก ซี คิว ที พี ซี สาม ซี เอ็น ศูนย์ อาร์ ศูนย์ บี จี บาย โด ซี ซี เอ็กซ์ ดี เจ็ด อาร์ ห้า เค เก้า อี บี ดับเบิลยู เอช จี มา ห้า สุบเดลทับเซแปด ที วี เค เค แปดสิบห้า เอ บี ซี ศูนย์ จี สอง บี วี ซี อาร์ สาม ซี เเก้า คิว ศูนย์ วาย บี หก เจ เก้าหก ซี เอส สิบสี่ แปด เค บี แปด ที จี จี บี เอส ดับเบิลยู เจ พี เอส สอง ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ ห้า เอ คิว เค คิว คิว เอ สอง เก้า แปด บี ซี หก เจ ซี ที สอง ซี พี อาร์ ณ วันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยม ปัจจุบันเขื่อนภูมิพลมีปริมาณน้ำสะสมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าสี่ ของความจุทั้งหมดปริมาณน้ำที่พร้อมใช้งานนั้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามหก เมื่อวานนี้มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำทั้งหมด แปดสิบแปดจุดศูนย์แปด ล้านลูกบาศก์เมตร และยังสามารถรับน้ำเพิ่มเติมได้อีก หกสิบสองจุดสองสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ของความจุทั้งหมด ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดแปด เมตร วัดจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นนี่หมายถึงเขื่อนใกล้เต็มมากแล้ว คิดภาพว่ามันเหมือนถังน้ำใกล้ล้น แต่ยังพอมีที่ว่างเล็กน้อยจากนี้ไปเขื่อนจะเริ่มระบายน้ำตามแผนของกรมชลประทาน โดยปล่อยออกวันละ ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นการบริหารจัดการเพื่อป้องกันอุทกภัยและรักษาสมดุลของระบบน้ำ โดยจะมีการติดตามและปรับเปลี่ยนแผนตามสถานการณ์จริงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยและเหมาะสม แต่ส่วนที่หลายคนมองข้ามคือความสำคัญของการจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะการระบายน้ำอาจส่งผลต่อพื้นที่ใกล้เคียงเช่นการเกษตรการใช้ชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่การเดินทางนึกถึงตัวอย่างเช่นในปีที่ผ่านมาเมื่อเขื่อนระบายน้ำมากเกินไปอาจทำให้บางพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันขณะที่บางพื้นที่ต้องการน้ำเพื่อการเพาะปลูก มันเป็นการถ่วงดุลที่ละเอียดอ่อนมาก และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าการระบายน้ำในช่วงนี้เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดเพื่อป้องกันภัยพิบัติใหญ่ในอนาคต แต่คนอื่นๆอาจสงสัยว่ามันเพียงพอหรือไม่โดยเฉพาะในบริบทของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้ฝนตกไม่แน่นอน คุณคิดอย่างไร การบริหารน้ำของไทยควรให้ความสำคัญกับการป้องกันน้ำท่วมมากกว่าการรักษาน้ำไว้ใช้หรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับใครที่อยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ห้องควบคุมโรงไฟฟ้าเขื่อนภูมิพล โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า แปด แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเยี่ยมชมเพจ Facebook เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก หรือเว็บไซต์ทางการ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช วอเตอร์ ดอท อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช วอเตอร์ ดอท อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลชนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันอีกวันเพื่อรับอัปเดตได้ และสำหรับสภาพอากาศลองเช็คเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช หรือ windy เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช windy ดอท คอม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช windy ดอท คอม สแลช เพื่อประเมินความเสี่ยงเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามหย่อ หางใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยของคุณและชุมชนนะครับ